คุณพี่เอาปักแซวไหม เอาปักแซววะ แต่ปักแซวมันไม่ค่อยอะไรเลย
ไม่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 เอา
มันไม่อ่อน
เออ
มันจะแข็ง
เนื้อมันหน่อย
เนื้อมันหน่อย เดี๋ยวจะไปหาอันเนื้อหลายๆมาอันอันนี้อยู่ค่ะมาดองใหม่อีก มาเอาไปถ้ากินย่ำคือจะกินของสมของดองแต่ว่าส่วนมาก ถ้าฮอดฤดูผลไม้นี้จะดองเองนะคะดองเองแล้วก็แช่อิ่มไว้ เพราะว่าคันซื้อเขามันมันมีสารดอง อันของเขาดองเองมันจะบ่มีสารเขาจะดองแค่เกลือนะคะ ถ้าลองดองแค่เกลือ วันนี้อาจจะมุมหน้าบ้าน ข้างในบ้านมัน แสงมันบ่อันนั้นฝ้ามันบ่โปร่งค่ะ แกงม่วงยามบ่ายกัน โอ้ยมาคักเด้อพี่น้อง อืม บักม่วงหมดก่อน นี่เป็นคนมักกินบักม่วงนะคะเพราะว่าบักม่วง สุกบักม่วงดิบมักหมด บักกอกน้ำหรือบักแซวซื้อกับคุณยายมื้อนั่นแหละค่ะมื้อนี้ไปตลาดนะมันก็เอามาดองเกลือไว้ บุบให้ เพิ่นแตกในจักหน่อย อืม รสหน่อยไม่หน่อย อืม ลมกำลังมาฝนก็ยังฝนจะตกเลย